สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ แปด เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน การรับ Wallet ไม่ยากค่ะ เพียงแค่หาโค้ดหรืออั่งเปา หาโค้ดอั่งเปา หรือหา keyword ให้เจอ อย่างวันนี้โค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ แปด คือคำว่าเหตุผล เราหาโค้ดอั่งเปาเจอแล้วใช่ไหม เราก็ไปพิมพ์รอที่ไลน์ช่องทางการรับคำอธิบายใต้คลิปมี กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะคะ จะได้เข้าใจ พอเรากดเพิ่มเพื่อนเสร็จระบบจะบอกว่าคุณจะต้องทำยังไง พอถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ลิงก์อั่งเปา เออไม่ใช่ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีเรากดส่ง เดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น นี่การรับเป็นแบบนี้ ถ้าทักไปในเพจก็ไม่ตอบ เพราะว่ามัน มัน มันคนละส่วนกันนะคะ คนละส่วนกัน เฮ้ย พี่เจอทุกวัน <laughs> บ่อยมาก พี่รู้สึกว่า อะไรวะ ก็ คือเราอยากร่วมกิจกรรม เราต้องดูคลิปให้จบ สักวัน สักครั้งหนึ่ง สักวันหนึ่งเราถึงจะเข้าใจ ถ้าเราใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้ามอย่างเดียวแล้วรอถามอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแจก wallet เอง หรือว่าคลิปสอนการหาเงินออนไลน์เอง มันไม่มีประโยชน์หรอก มันอยู่ที่ มันอยู่ที่เรามากกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับการแจกในวันนี้ ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป